การเฉลิมฉลองวันขึ้นปีใหม่ของชาวม้งไม่ได้มีแค่ภาคกลางวันเท่านั้นนะครับ ในภาคกลางคืนก็มีการแสดงต่างๆ เช่น การประกวดธิดาดอย การประกวดนางฟ้าจำแลงของชาวม้ง รวมถึงพิธีเปิดโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลก ท่านภูสิทธิ์สมจิตครับ
ในการจัดงานประเพณีปีใหม่ม้งในวันนี้ ถือว่าเป็นการเพิ่มความสามัคคีแสดงวิถีชีวิตแสดงความรักแสดงความ ในการพัฒนาของพี่น้องม้งว่าเราต้องสืบสานวัฒนธรรมประเพณีการอยู่การใช้ชีวิตการรักษาและต่อยอดเพื่อให้มีความยั่งยืนและมั่นคง และผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในอนาคตเราจะสืบทอดในเรื่องของประเพณีปีใหม่ม้งยอยงส่งเสียประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ต่อต่อไปบัดนี้ผมต้องกราบขอบคุณท่านอีกครั้งหนึ่งด้วยความเคารพรักอย่างสูงครับ
เพราะชาวไทยภูเขาเผ่าม้ง ถือว่าตลอดระยะเวลาหนึ่งปีที่ผ่านมา มีสิ่งดีๆ ได้เข้ามาในครอบครัวไม่ว่าจะเป็นข้าวของเงินทองที่เก็บเกี่ยวมาไว้ เพื่อครอบครัวได้ใช้สอยเพียงพอที่จะต้อนรับเพื่อนมิตรที่มาเยือนและเพื่อความสุขของครอบครัวในปีต่อไป ปัจจุบันประเพณีปีใหม่ม้งได้มีการพัฒนาเพื่อความสัมพันธ์ความสามัคคีระหว่างชุมชนต่อชุมชน เพื่อร่วมกันแก้ปัญหาข้อพิพาทต่างๆของชุมชนม้งอำเภอนครไทย มีชุมชนของชาวไทยภูเขาเผ่าม้งจำนวนห้าหมู่บ้านด้วยกันประกอบด้วยหมู่ที่สิบบ้านร่องก้า ตำบลเนินเพิ่ม หมู่ที่สิบห้าบ้านห้วยน้ำใสตำบลเนินเพิ่ม หมู่ที่สิบหกบ้านห้วยน้ำใสใต้ตำบลเนินเพิ่ม และหมู่ที่หกบ้านห้วยทรายเหนือตำบลห้วยเฮียและหมู่ที่สิบห้า บ้านน้ำแจ้งพัฒนาตำบลนาบัว รวมมีจำนวน หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบเอ็ด ครัวเรือน และเพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์แหล่งท่องเที่ยวในเขตอำเภอนครไทย อีกทั้งยังเป็นการยกระดับส่งเสริมการพัฒนาการท่องเที่ยวของจังหวัดพิษณุโลกให้ยั่งยืนอีกด้วย
ท่านกำนันท่านผู้ใหญ่บ้านหรือท่านผู้มีเกียรติ ท่านสมาชิกม้งที่มาร่วมใน พิธีเปิดครั้งนี้นะครับก่อนอื่นผม รู้สึกยินดีและก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มาเป็นประธานในพิธีเปิด โครงการ ส่งเสริมการพัฒนาศักยภาพและมาตรฐานการ ท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์สืบสานวัฒนธรรมปีใหม่เรียกสั้นๆว่าโครงการ เรื่องประเพณีปีใหม่ม้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ต้องขอชื่นชม นะครับกับผู้นำท้องที่ และผู้มีส่วนเกี่ยวข้องในการจัดงานที่เล็งเห็นถึงความสำคัญในครั้งนี้ บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วครับผมขอเปิดงานโครงการส่งเสริมการพัฒนาศักยภาพ และมาตรฐานการท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์สืบสานวัฒนธรรมประเพณีปีใหม่ม้ง ชมซากุระภูโรมโรประจำปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ บัดนี้ครับ
ครับ หนึ่งสองสามฮึบอ้าวลงแล้วครับนะฮะเป็นลูกแรกครับที่ท่านโยนลงนะครับ <laughs> ทีละทีละหมู่บ้านอาหมู่สิบหกก่อนนะฮะหมู่สิบห้านะฮะ
หลังเสร็จสิ้นพิธีเปิดนะครับ ก็จะมีการแสดงของชาวม้ง ทั้งการแสดงเต้นรำประกอบเพลงม้ง การประกวดธิดาดอย รวมไปถึงการประกวดนางฟ้าจำแลงของชาวม้งครับ
Da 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 da.
การประกวดนางฟ้าจำแลงหรือสาวประเภทสองของชาวม้งซึ่งถือว่าเป็นสีสันของงานปีใหม่ม้งในครั้งนี้เพราะนี่คือเวทีการประกวดนางฟ้าจำแลงของชาวม้งครั้งแรกของโลกครับ และนี่เป็นภาพการประกวดธิดาดอย หรือสาวงามชาวม้งนะครับ โดยชาวม้งทั้ง ห้า หมู่บ้านที่เข้าร่วมกิจกรรมปีใหม่ม้งในครั้งนี้ ส่งสาวงามของหมู่บ้านตนเองเข้าประกวดธิดาดอยในครั้งนี้ครับ เป็นกิจกรรมที่สาวๆชาวม้งตั้งตารอคอย เพื่อจะแสดงความสามารถและความสวยงามในฐานะตัวแทนหมู่บ้านครับ
ตูนชายน้องก็ตนเลยไปได้กี่ผู้ใดตัวตัวแทนเดี๋ยวเรา บ้านห้วยน้ำสายหมู่กับชี้อ่ะ ใจต่อให้ตูนชายน้องก็
Da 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 da.